สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายรณรงค์โพสต์ข้อความหลังรูปปั้นครูกายแก้วถูกสั่งย้ายจากกรณีคำสั่งของการรถไฟแห่งประเทศไทยให้ย้ายรูปปั้นครูกายแก้วออกนอกภายใน สามสิบ วันหรือภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก พร้อมให้บริษัทจ่ายค่าปรับเป็นเงินจำนวนกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาทเนื่องจากในพื้นที่บริเวณดังกล่าวห้ามมีการก่อสร้างใดๆตามกฎหมายควบคุมอาคารซึ่งได้มีการจ่ายค่าปรับไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ชั้นสองโรงแรมเดอะบาซ่าแบงคอกรัชดาภิเษกนายไพโรจน์ทุ่งทองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสวนลุมในบาซ่ารัชดาภิเษกจำกัดเจ้าของโรงแรมเดอะบาซ่าแบงคอกได้เปิดเผยหลังกลับมาเป็นผู้บริหารของโครงการว่าล่าสุดกำลังเร่งเคลียร์ปัญหารูปปั้นครูกายแก้วหลังจากการรถไฟแห่งประเทศไทยได้สั่งให้ย้ายออกจากพื้นที่ภายใน สามสิบ วันหรือภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ล่าสุดทนายรณรงค์แก้วเพชรได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่ารูปปั้นครูกายแก้วศักดิ์สิทธิ์ไหมไม่รู้แต่ปกป้องตัวเองจากการถูกยกย้ายยังไม่ได้จะช่วยให้คนกราบไหว้ได้ยังไงขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ